กับเราบ่
สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหม่อมชาแนล เอาสบายดีพี่น้องอีกแล้วกะ
สบายพี่น้อง ตัวโซ่เด้
มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามแลงอยู่แถวชนบทพี่น้อง
เว้ยแล้วมันสิไปหาไผ หาแม่มันบ่
มันไปหาแม่มัน
มันแล่นไปปั๊บอีกบ่ สายบักซีดา
พี่ดาทั้งพูดเลย บรรยากาศยามแลงๆ ลูกหลานพากันเลี้ยงงัวพี่น้อง
อาจารย์เล่าเลยแม่สบายดี
เนี่ยบักสีดาพี่ นี่ร้อย นี่บักสีดาเนี่ย ว่าแม่นหล่นเบิดเลยบ่
แม่เป็นนอนเบิดละบ่
โอ้ย มันหล่นเบิดแล้ว
บ่ได้กิน
นี่ทั้งผู้ควนเตาถ่านพี่น้อง ควนกุ้มอยู่
มันแซ่บบ่
มะเขียบก็มีเด้พี่น้อง เลี้ยงงัวแถวเดิ่นข้างเฮือนข้างซาน
เอ้ย นี่มันคือเนื้อ
โอ้ย ให้มันกินหญ้าก่อน กลัวสิคอกๆ ไว้แท้
ปล่อยได้ ปล่อยเด้อ อ่ะ ไป เปลี่ยนกัน ของมันอยู่ เปลี่ยนกัน อ่ะ เข้าไป ถือไม่ได้ ทางแม่ ผมจะ
หอมบ่
เออ
ใส่งัวน่ะเลี้ยงแหละ
บ่ได้เบิ่ง
เบิ่งอยู่
ไม่กินแล้วใหม่ก็
วางไปกิน วางไปกินหน่อไม้ปูเด้
เนี่ย มันใบเตย มันนุ่มๆ จังอยากก็อร่อย โอ้ยมันก็มาขึ้นไว้แท้
มันชื่อหยังเด่นงัวตัวน้อยๆนี่
เรืออีน้อย
เฮียโม่บักขี้ดื้อเลยกะบักทึกน้อย
ของมันก็ซื้อหลายซื้อเลย
จักแล้วกูตั้งมันหลาย ยังดียังดี ยังดีกว่าอย่างมากดี
หอมแก้มมันดู ทำแพงมันหอมแก้มมันดู หอมสิหอมอีหลี
มันส้น
มันส้นบ่ตัวนี้เนี่ย
แล้วก็ เหนื่อยจอบมันเลย นี่นี่นี่เบิ่งหันเบิ่งหันแม่นหยังน่ะ มึงบ่เห็นบ่ หันไปเบิ่งนี่ <laughs> เห็นของดีไหม เห็นว่าของดี พูด
โอ้โอ้มันสิมาส้นแหละ
ไม่เอาไปกิน ไม่อยากโดนแค่นี้
โอ้ห้ามงัวจิตำ
ปูอยากได้อะไรกล้วย อยากได้อะไรกล้วย
เอาก่อน
งัวกินแล้วก่อน ไปยังก่อน
ไปกล้วย
เอากินให้หนักต่อ
อยากได้ใบกล้วย
อันเดี๋ยวบ่จะมันชนบ่ไปจับมันน่ะ
อีหอดนะ บ่ ปกติมันบ่อยากซน
เอาไปได้เลยเด้อ ไป
โอ้ย อย่าโมโหมัน สมมติกินอะไรก็ต้องได้
อีปูอยากได้ใบกล้วย
เอา มาเอา
ต้นหนึ่งนะหั่นเด้ เฮาตัดเครือมันน่ะ นี่หั่นน่ะ
ไว้ก่อน เอาเลย ไว้ ไว้ เอาเลยแม่ เอาเลย มันบ่ปาดได้นี่เนาะ แต่บ่นะ
ไอ้ชนเหรอ
นี่มันก็กิน
นี่เป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้ดู
ชั่วแล้วแค่ วิ่งแล้ววิ่งอยู่ มันไม่ได้ มันตกเลยเนาะ มันก็ยังอยู่ นี่ ใจเขาน่ะ
เอา ดูดิ ดูดิ ดู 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 ไปมองมอง ดูดิ ดูดิ ดู ดูดิ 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 ดู ดูดิ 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 ดู ดู ดูดิ ดูดิ ตอบมา ดูดิ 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 ดูดิ
เมื่อแล้วว่าก็ค่ำเลยเฮ้ย เก็บบักเขียบก่อน
ไปที่ดาก็บ่ได้
ที่ดามันหล่นหมดแล้ว
หล่นตอนบ่ได้กิน
เขียบก็อยู่สูงพุ้น เอาบ่เถิงดอกพุ้น
ฮะ
มันอยู่สูงพุ้น
เอา
ที่ดามันหล่นไปแล้ว
เราอยากกิน ไป ไปมา ไป
อันนี้ก็คือบรรยากาศยามแลงอยู่แถวชนบทพี่น้อง ก็สิประมาณนี้
ดูดีจ้ะ ดูดีจ้ะ
คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง สบายดี เอาสบายดีพี่น้องอะ
สบายดี